สวัสดีค่ะ ครัวคุณหยกค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้หยกได้เมนูแซ่บเมนูพิเศษนะคะ พี่น้อง พาพี่น้องมาเฮ็ด เฮ็ดกินแล้วก็นี่ค่ะ บรรยากาศด้านหลังนะคะ พี่น้องคะ พอดีว่าที่สวนหยกนะคะ มีหน่อไม้ออกหน่อหนึ่งค่ะหน่อไม้สดนะคะหยกก็เลย ถือโอกาสมื้อนี้ก็แกงหน่อไม้แซ่บๆสู่พี่น้องกินนะคะ แกงหน่อไม้ใส่ผักขานะคะ พี่น้องคะใส่ยอดฟักทองใส่ฟักทองนะคะ ใส่ผักที่มีในสวนเฮานี่แหละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ยกแกงเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะมาค่ะได้เวลา ลุยค่ะลงมือกันค่ะแกงหม้อใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตด้วยค่ะเด้อขออนุญาต ตัก ค่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศค่ะมื้อนี้ โอ้ยกินหน่อไม้ แกงหน่อไม้สดค่ะ บรรยากาศลูกทุ่งเลยค่ะมื้อนี้ อยู่ป่าไผ่หลังบ้านเฮาค่ะอยู่หลังสวนท้ายสวนนะคะ โอ้ย พี่น้องค่ะชะอม ผักขาค่ะผักขากับไอ้นี่ฟักทองค่ะพี่น้องค่ะ อืมแกงข้นๆสดน้ำพี่น้อง โอ้ย ค่ะมาค่ะมาสดน้ำกัน ผัดยังไงเลยค่ะ อยู่ไฮอยู่หน้าอยู่สวนค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเหนียวมาใหม่ๆค่ะฮ้อนๆเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศ มื้อนี้พาพี่น้องกินเอาบรรยากาศนะคะเนาะ เดี๋ยวนุนขึ้นจากน้อยนะคะ เห็นแกงชัดๆนะคะเนาะนี่ไง โอ้ยมึงเนี่ยค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ผักขาพี่น้องค่ะผักขาอยู่สวนนี่แหละค่ะหลายๆค่ะ ออกนอแล้วออกยอดแล้วค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมีในสวนแล้วนะคะพี่น้อง ค่ะก็ได้เก็บกินแล้วค่ะพี่น้องมาค่ะ ลุยลงมือกันค่ะอืม อืมสุดยอดเลยค่ะ ข้าวเหนียว อืม นะคะ หน่อไม้สด เนี่ยกอข้างหลังนี่แหละค่ะ อืม ฟักทองค่ะพี่น้อง มะอื้ออยู่สวนด้วยกันค่ะ อืมค่ะพี่น้อง ชะอม อุ้ย แซ่บหลาย ชะอมกับมีแต่ยอดอ่อนๆค่ะ พริกหลอกับมีค่ะพี่น้อง พริกหลอในสวนนี่ค่ะปลูกพริกกินเองนำ มีทุกอย่างแล้วค่ะในสวนบ่ได้ซื้อ อืมหน่อไม้สดแซ่บอีหลี อืม บรรยากาศพี่น้อง ลมก็เย็นอยู่ด้วยบ่กะ ยำพริกหลอ แซ่บอีหลีพี่น้องค่ะ แต่มันสมใจอยาก หน่อไม้สดหน่อหนึ่งพอดีแกงค่ะ ใส่น้ำหยดไว้ค่ะพี่น้องค่ะ กระไผ่ทั้งหลายนี่ค่ะใส่น้ำหยดไว้เพิ่นค่ะ เพิ่นจังสิได้ออกทุกฤดูนะคะ คือที่สวนหยกก็คือเฮ็ดเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่เราปลูกนะคะ พี่น้อง แนวใดที่เราได้ซื้อตลาดเราก็ปลูกกินเองนะคะ เฮ็ดแบบบ้านสวนนะคะ ซึ่งตอนนี้สวนหยกก็มีชะอม มีมะเขือนะคะมะเขือเปราะมะเขือ อ่ามะเขือพวงนะคะ ก็ช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานี่ก็มีหลายผักนะคะ มีพวก ผักกาดเขียวใหญ่ผักกวางตุ้งผักชีหอมนะคะก็ปลูกไว้กินค่ะ มีกินทุกอย่างค่ะช่วงนี้ก็หน้าร้อนแล้วค่ะ เพิ่นก็เริ่มหมดไปแล้วค่ะก็เหลือแต่ผักที่แบบว่าเราใส่น้ำหยดไว้นะคะ พี่น้อง ก็บ่บ่เดือดร้อนค่ะก็ปลูกผักไว้กินเองก็สบายค่ะพี่น้องค่ะ อยู่แบบพอเพียงนะคะ เอ่อบ้านสวนบ้านสวนหลังเล็กๆของไผหลายๆคนนะคะ พี่น้อง ความใฝ่ฝันของทุกคนเนาะอยากมีบ้านสวนเป็นของตัวเองมีสวนอยากปลูกผักปลูกพืชอิหยังกินจังซี่นะคะ พี่น้องค่ะนี่ก็ยกเฮ็ดได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็ที่พย พยายามนะคะ จะทยอยทยอยลงรูปอัปเดตผลงานให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พริก พริกสดถ้ากินบ่ทันก็ปล่อยให้มันสุกนะคะ สุกแล้วก็เก็บมาตากแดดไว้ค่ะเฮ็ดพริกแห้งนะคะ พี่น้องค่ะ เฮาก็มีพริกแห้งกินตลอดนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าร้อนนี่พริกจะแพงนะคะ พี่น้อง กิโลละสองร้อยเลยนะคะ ที่นี่ ตอนปานนี้ก็ยกก็บ่ได้ซื้อพริกแล้วค่ะพริกนี่จำเป็นอีหลีค่ะพี่น้องค่ะต้องกินต้องมีเนาะ โอ้ตอนนี้ก็ตากพริกแห้งไว้ได้หลายเลยค่ะเอาไว้กินเองนะคะ บักฮุงนะคะ บักฮุงก็มีแล้วมะละกอ มะละกอตอนนี้ปลูกเยอะเลยค่ะ ปลูกพันธุ์ฮอลแลนด์นำนะคะพันธุ์กินสุกแล้วก็ พันธุ์แขกนวลนะคะพี่น้องพันธุ์ต่ำมะเขือเทศก็มีค่ะเยอะแยะค่ะทุกอย่างมีในสวนหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ่เดือดร้อน จะมีก็แค่ว่าเราอยากกินหมูกินไก่กินเนื้อนะคะพี่น้องคะวัตถุดิบกับเครื่องปรุงแน่ค่ะ ส่วนพืชผักในเฮาก็โอเค ค่ะ ฟ้าครึ้มค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าครึ้มคือฝนจะตกนะคะ มันตกทางอื่นค่ะ แต่ว่าอยู่สวนนี่บ่ตกแล้วค่ะ บ่รู้ว่าสิตกยามไหนแต่ว่าเบิ่งพยากรณ์อากาศก็ พุ่นล่ะค่ะ สัปดาห์หน้าจั่งจะมีฝนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าเด้อ ช่องน้อยๆกำลังจะเติบโตค่ะพี่น้องค่ะกะ เฮ็ดเล่นๆไปค่ะ เพื่อมีรายได้เสริมนะคะ พี่น้อง กับตอนนี้บ่ว่าจะแพลตฟอร์มใดกะค่อนข้างจะยากแน่เนาะค่ะเนาะต้องอาศัยความพยายามของเฮานะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าหยกไม่ยั้งแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินอีกก็ติดตามรับชมด้วยจ้าเด้อ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ